สวัสดีค่ะ วันนี้ลองครัวใหม่นะคะวันนี้ส้มจะมาทำน้ำตกคอหมูย่างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าส่วนผสมเครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ ค่ะ เริ่มจากสันคอหมูนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะใช้ส้อมนะคะ จิ้มให้เขาเป็นรูนิดนึงนะคะ เพื่อที่เวลาย่างแล้วก็เวลาหมักเนี่ย มันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อหมูได้ดีนะคะเนาะ ใช้ส้อมจิ้มไปเลยนะคะ ให้ทั่ว เดี๋ยวเราจะไปหมักหมูกันนะคะ ใส่น้ำมันหอยไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสประมาณ1ช้อน ค่ะ แล้วก็ขยำให้เข้ากัน หมักทิ้งไว้15นาทีนะคะ แล้วค่อยเอาไปย่าง ส้มไปได้ผักมาจากร้านเอเชียนะคะ ผักชีฝรั่งก็ประมาณเกือบ70บาทนะคะ แล้วก็สาระแหน่ นั่นประมาณ65บาทต่อแพ็คนะคะ มาย่างหมูกันเลยค่ะ ส้มใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ สีเขาสวยนะคะ เพราะเดี๋ยว ข้างในอาจจะยังไม่สุก แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปรวนอีกทีนึงค่ะ ให้หมูสุกนะคะ ย่างหมูไปนึ่งข้าวไปด้วยนะคะ ข้าวเหนียวค่ะ หอมมากเลย สีสวยแล้วค่ะ เกือบได้แล้ว มาย่างนอกบ้านนะคะ ใส่น้ำไปในหม้อนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะรวนหมูให้สุกอีกนิดนึงนะคะ เวลาเราเอาหมูไปรวนนิดๆเนี่ยมันจะให้ความนุ่มนะคะ เรามาดูเครื่องทำน้ำตกกันนะคะ มีต้นหอมซอยค่ะ ผักชีฝรั่ง แล้วก็หอมแดงซอย มีพริกป่น ข้าวคั่วนะคะ มีใบสะระแหน่ แล้วก็มีมะนาว และมีน้ำปลาค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นผงนัวนะคะ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยค่ะ ใส่น้ำปลาไปนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ตามด้วยมะนาวค่ะ ตามด้วยพริกป่นนะคะ แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ ผงนัวไปนิดนึงนะคะ ตามด้วยต้นหอมซอย หอมแดงซอยนะคะ ผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็ใบสะระแหน่ ส้มทำเยอะนะคะเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ น้ำตกคอหมูย่าง อร่อยจริงๆค่ะ ทำง่ายด้วย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ